สี่นะคะ หรือน้องดรีมค่ะ อายุ ยี่สิบหก ปีเท่านั้นเองนะคะ
ครับขอเสียงชาวอำเภอเถินหน่อยแล้ว ตำแหน่งขวัญใจธิดาช้างนะครับ
หมายเลขต่อไปค่ะ หมายเลขสิบสามค่ะ สี่ค่ะ
ตอนนี้ลูกโป่งเรียกว่าเป่ากันไม่ทันเลยทีเดียวนะฮะ ผู้เข้าประกวดคนต่อไปครับหมายเลขสิบเจ็ดนะครับนาง
ลำดับต่อไปหมายเลขสิบหกค่ะ นางสาวนัน
เดี๋ยวหลังจากประกาศผลตำแหน่งพิเศษ
สวัสดีเจ้า น้องชื่อนางสาวอาลิส
นะครับหลังจากที่ผ่านเข้ารอบสิบคนสุดท้ายเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะเป็นการแสดงความสามารถพิเศษนะครับของ
ค่ะ
การจังหวัดลำปาง ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำปาง การพัฒนาการจังหวัดลำปาง
รวยค่ะ หมายเลขสามสิบสองค่ะ
เชิญเลยครับ อย่าลืมนะครับลูกโป่งขวัญใจธิดาช้างนะฮะมอบได้เลยเดินขึ้นดอยครับห้าร้อยเมตรเหมือนกับเดินประมาณสิบกิโลครับ
ช้างประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทั้ง สามสิบสี่ สาวงามค่ะ
เดี๋ยวเชิญพักผ่อนด้านหลังเวทีสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวกลับออกมาพบกับที่ทุกท่านได้มอบมาเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดในแต่ละหมายเลขเนี่ยนะครับหมายเลขห้านางสาววิภารัตน์คำเมืองปลูกครับ
หมายเลขแปดนางสิบเก้าในการประกวดธิดาช้าง
ปีหน้านะครับจะสามารถรักษาตำแหน่งนี้ไว้ได้ไหม <laughs> ตามลุ้นตามเชียร์กัน
ยินดีด้วยนะคะ
โอ้โหน่ารักจริงๆครับเอาละฮะ
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแม่เมาะส่งเข้าประกวดค่ะ
กำครับส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรนะครับอำเภอ
และผู้ที่ได้รับตำแหน่งที่ หมายเลขห้า
วุ้งวิ่งแค่ไหนนะฮะ
อันนี้เนียนโดยไม่ได้ใช้กล้องคาซิโอนะคะสะพายด้วยนะคะ
ก็ เป็นรางวัลพิเศษในค่ำคืนนี้รางวัลที่สองนะครับขวัญใจธิดาช้างนะครับปล่อยลอยขึ้นฟ้าในค่ำคืนนี้เนี่ยลอยไปกับลูกโป่งลูกโป่งเลยแล้วก็เดี๋ยวรอ
ค่ะ ค่ะสมใจแล้วสำหรับผู้ที่ซื้อลูกโป่งให้เธอในค่ำคืนนี้นะคะ
และทั้งสามตำแหน่งนะครับไม่แน่นะฮะอาจจะได้รับรางวัลอื่นๆอีก
และขอโทษเดี๋ยวให้หมดทุกเบอร์เลยค่ะ
คำว่า ลำปางหนาวมาก คุณรู้สึกอย่างไรกับคำคำนี้
สิ่งที่หนาวของลำปางก็คือการพัฒนาของลำปางเราค่ะ ลำปางเราเป็นเมืองที่ไม่หมุนไปตามกาลเวลาค่ะ และเป็นเมืองที่ต้องห้ามพลาดเลยนะคะ นี่ค่ะคือสิ่งที่หนาวมากของจังหวัดลำปางที่ไม่มีจังหวัดใดเทียบเทียมได้เลยค่ะ เห็นได้จากคำขวัญของจังหวัดลำปางเราเลยค่ะถ่านหินลือชา รถม้าลือลั่น เครื่องปั้นลือนาม งามพระธาตุลือไกล ฝึกช้างใช้ให้ลือโลกค่ะ เห็นไหมคะ แค่ช้างใช้ให้ลือโลก ยังหนาวสะท้านไปทุกจังหวัดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สามสิบสามครับนางสาวสุดาวันใจล่าครับ สองคนจะประกาศ นั่นคือตำแหน่งธิดาช้างขอจ้องแบบใกล้ๆนิดนึงนะฮะแล้วก็เช็คความถูกต้องแบบถี่ถ้วนครับนางสาวสุปราณีราชาตัน
และรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งค่ะ นางสาวพัชชิชาการะกันค่ะ
เดี๋ยวเชิญรองอันดับหนึ่งขยับมาด้านซ้ายก่อนเลย
สุปราณีราชาตันค่ะ
ยินดีด้วยนะครับก็จะได้รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท
ไปของชาวจังหวัดลำปางไปเลยนะคะ เป็นธิดาช้างประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
อยู่ห้านางวันนั้นนะครับท่านผู้ว่าให้เกียรติอุ้มนางที่ที่น้ำหนักเยอะที่สุดใช่ไหมวันนั้นใครเป็นคนแถลง